อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งจะอัดคลิปหนึ่งไปนั่นเองนะคะ ก็วันนี้มีโอกาสได้แต่งหน้านิดนึง ก็เลยจะมารีวิวเลยตัวนี้ที่ใช้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีหนึ่งก็จะเป็นตัว cleansing cream ของดร.สมชายนั่นเองนะคะ ตัวนี้ มีปริมาณ 40 กรัมนะคะ ซื้อตอนลดราคาจะเหลืออยู่ 70 บาท ซื้อตอนที่ไม่ลดราคาจะ 140 บาทนั่นเองนะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป บิ๊กซี โลตัส หรือว่าที่มี บูธของดร.สมชายนั่นเองนะคะ คือตอนนี้ แทบ จะเป็นสาวกของดร.สมชายแล้วก็ว่าได้นั่นเองนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะ คือใช้เองดีเอง ดีเอง ใช้เองมันดีกับหน้าเอง ถูกใจเองก็ซื้อใช้เองนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บผมนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เนื้อลักษณะของเขาก็จะเป็นเนื้อครีมนั่นเองนะคะ ใช้หมดจริงๆ จะเป็นเหมือนครีมเลย เหมือนครีมทาหน้าเราเลยนั่นเองนะคะ คือปกติก็จะเป็น cleansing milk อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยก็คือเป็นครีมสามารถแตะเข้าไปได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ มันให้กลิ่นเหมือนการที่เรา เหมือนกับว่าเราอะทาครีมลงไปด้วยบนหน้าเรา เข้าใจใช่ไหมเอาครีมมาล้างหน้านั่นแหละประมาณนั้นอารมณ์ แต่ว่า ให้ลักษณะนุ่ม เนื้อนุ่ม หอม ไม่แห้ง หน้านิ่มนั่นเองนะคะ ก็ถูหน้าไปอย่างนี้นะ ถูไปนะจ๊ะ คิ้วเคิร์ลก็ถูไปนะคะ คือตาเตออะไรเขาออกหมดนะ ไม่ใช่ไม่ออกนะ คุณภาพดีเลยแหละ รีบไปซื้อซะนะ ตอนที่ลดราคา รีบๆซื้อซะ เพราะว่า มันถูก <laughs> ไม่มีอะไรหรอก ถ้าซื้อตอนที่ไม่ลดราคาก็140อ่ะ ก็คิดเอาว่าจะซื้อตอนไหน แล้วก็เช็คออกไป กระดาษแผ่นหนึ่งเขาใช้หน้าหลังนะ นี่หน้า นี่หลัง สองแผ่นนะ ต่อมา อีกสองแผ่น มีหลายคนเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยไปดูหน้าคลิปเช็ดหน้าตอนสมัยไหนอะ ที่น่ะที่มีรีวิวเช็ดหน้าไป อุ้ยทำไมเช็ดหน้าแรงจัง คือมันเหมือนกับแรงนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่แรงนะ ใครจะไปนั่งเช็ดหน้าตัวเองแรงขนาดนั้นมันไม่แรงนะจ๊ะ คือมันเหมือนกับแรงจริงแหละ นะเนี่ยก็เช็ดไป เลยเนี่ยนะ นี่ ดูสิแค่นี้ก็หมดแล้วอะ หมดแล้วเห็นปะแล้วแพรก็จะไปล้างหน้าตามปกตินะ แต่ว่าส่วนตาส่วนอะไรก็จะไป ล้าง มิสทีน ให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ มิสทีน นี่นะแปะไป นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือ ลากลงมาอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ขยี้ขยี้นิดนึงไม่ได้ขยี้แรงนะขยับขยับเขาแล้วก็ลากลงมานะ แต่หาว่าเช็ดแรงอีก มันไม่แรงมันไม่เจ็บนะจ๊ะ เห็นว่าแพลวพอกหน้าบ่อยช่วงนี้ แพลวกำลังทำสูตร ไม่ใช่ทำสูตร ทดลองว่ามันจะใสมันจะจริงหรือเปล่ากับสมุนไพรนั่นเองนะจ๊ะ นั่นแหละถ้ามันดีจริงทุกคนก็มา ขาวใสไปด้วยกันนะจ๊ะ เห็นไหม ออกหมดไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่มีแล้วเห็นไหม ดูหน้า สิวก็ไม่มีนะมีนิดหน่อย เพิ่งขึ้นเลยหน้าร้อนร้อนมากวันนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวแพรก็จะไปออกคันจมูก ไปล้างหน้าแล้วก็ไป พอกหน้านิดนึงนะจ๊ะแล้วจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านั่นเองนี่ กองทัพทิชชู่สำลีของเรา นะจ๊ะช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจเห็นแพรดูแลตัวเองดีขึ้นเพราะว่า ผู้หญิงอะเนาะอย่าหยุดสวยโอเคนะโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะแบบน้ำและบ๊ายบาย